อาปากเร็ว สูงอุ้ยอุ้ยคำโปมอุ้ยอุ้ย ได้ไหมอุ้ยเอาลิ้นตวัดเข่าเลยวะป้าไล่ย่อยน้ำลายย่อย เออ เออก้มก็ก้มสุด เออ
พี่แมวบอกว่ายอม FC ดาว
สวัสดีครับ
พี่กลัวว่าจ้าพี่แมวว่ะ
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะวันนี้เราก็จะมีแตงโมนะครับ ก็ได้ องค์หญิงมาปอกให้นะครับ กับแม่ <laughs> นี่นะครับมีน้องเฟิร์นกับแม่บอลปอกให้ แม่แม่ FC อยากให้น้องกินของหวานนะก็เลยว่าจอดตะกร้ามาเลยครับ เดี๋ยวจะเอา เขาเรียกอะไรเอาแตงโมมาให้น้องกิน วันนี้เอามา50 ลูกลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่เดี๋ยว ขออนุญาตปอกกันก่อนนะครับ บรรยากาศให้น้องๆได้กินของอร่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ถ่ายเราจะปอกเปลือกเขาเรียกอะไรนะปอกเปลือก
แต่ว่า
ตรงที่มีสารเคมีมันออกนะครับ เป็นเปลือกเขียวๆนะครับ นี่
ของมา
ก็จะเป็นแบบนี้
แก้วมาก20 บาทแก้วหน่อย20 บาท
พี่วันเฉลิมบอกว่าไม่
นี่นะครับผม
ถามไม่ถามที่ไปกทม
แต่ละลูกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
ถามเรื่องอาบน้ำนะพี่นะ
ค่อยไปสับกันอีกทีนึงตอนให้น้องกินนะครับ
นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
กล้วยเราเหลือแค่นี้แล้วนะครับ
แล้ว
นี่นะครับผม
หนูขอแบ่ง ด้วยได้ไหมมันเยอะอยู่
แบ่งอะไรจ๊ะ
เนี่ย บ้านละ5 ลูกได้อยู่นะ
แบ่งให้พวกแม่แม่เหรอ
ไม่ค่ะให้ช้างกินด้วย ได้ไหม
อ๋อ
แจกพี่ฟ้าอย่างเงี้ยหวานๆน่ะ
นี่นะครับผม
อ๋อเอางี้นะคะเดี๋ยวยังไงแม่วอนจะขอแบ่งไปให้กับ
มันเยอะอยู่ไหม
พี่ๆเนาะ
เพราะว่าเขาแถมให้ตั้งหลายลูก
นี่เราปาดแล้ว
เขาแถมให้ด้วยอะไรด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะแจก
เขาแถมให้เป็น 10 ลูกเลย
รอเลยครับรอเลยตอนนี้เอาไปคืนนี้ไปคนละเข่งก่อนนะครับ
ให้กับ ครอบครัวที่อยู่ในโรงเรียนของเราเนาะแบ่งๆกันไปแต่ว่ามันเยอะอยู่ค่ะ
แต่กาดเป็นเจ้าเว้ย
เราไปคนละเข่งก่อนนะครับผม
แถมมาให้ ขอแม่วอนขออนุญาตนะคะ
นี่ก็จะทยอยกินพรุ่งนี้เช้าด้วยแล้วก็แบ่งเพื่อนๆโรงเรียนด้วยนะครับ
แบ่งปันให้กับ พี่ๆที่โรงเรียนด้วยนะคะ บ้านละ 5 ลูกใช่ไหม
เอา เอาโซ่ใช่ค่ะ
บ้านละ5 ลูกค่ะ
แต่มันก็เหลือถึงเอาไปก็เหลือเยอะค่ะ
ไม่เหลือเยอะใช่ใช่เขาแถมมาให้ด้วยแล้วก็แม่แม่
นี่
แม่เท่า
โรงเรียน
นะครับ
นี้ไหม
คุณครู
ไหน
พรุ่งนี้โรงเรียนอีกรอบนึง
อุ้ยดู อ่ะ
อู้ดูเนื้อดิ
มาอย่างสวยอ่ะ
แดงมากคนถือก็สวยค่ะ
ได้ไหม FC ว่ายังไง
แตงโม
FC ว่ายังไงพี่ไหม
หลานสาวก็สวยหลานสาวก็
นี่นะครับผม
FC ว่ายังไง
สวย
ปาดเท่านี้ไหมหรือปาด เออเท่านั้นแหละ
ว่ามีแต่มันมีน้อยมันหมด
นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นของใครนะนี่เป็นของหนูจันเจ้านะครับผม
วัน
อันนี้ก็เป็นของ
ไม่ได้กิน
ดาวอันนี้ของแม่แป้งแล้วก็ของพี่เดือนนะครับเอาไปคนละเข่งก่อนนะครับผม
ด้วยนะคะแดง
ไปยกไปเพื่อน
ยังไงก็ขออนุญาต
จอ
ยกเข้าไป
ซื้อขออนุญาตแบ่งปันไปให้
ช่วยกันไป โอ้ยวางมือซอยยังหน่อยเดี๋ยวบ่นอ
ฮัลโหล
ไป
มาเอาแตงโมไปให้พี่ชูหน่อย
ไป ไปไปอู้ น้องสาวคือโอ้ย
โอเค
สันใหญ่เนาะแข็งแกร่ง ไปครับ
ทองนะคะ ได้ช่วยก่อน
จ้าเร็วจ้าเร็ว
ไหนเสียงอ่ะ
เสียง เสียงคน
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอางาม
จ้าสวยๆเสียงเร็ว ไป เอามาเปิดให้แม่แป้งต่อ นี่พี่ดาวก็ได้กินนะครับ เอา นี่มันไปนี่ พอเลินโชว์จนเจ้า น้ำลายย่อยน้ำลายย่อย ก้มก็ก้มสุด เสียงขึ้นไหม เสียงขึ้นไหมอันนี้ของแม่แป้งนะครับผม อันนี้น้องดาว นี่เอาไปดูพี่เดือนลุงดำโยนพี่เดือนเป็นลูกนะครับพี่เดือนกินเป็นลูกไปเดี๋ยวแม่จีว่าไม่ได้กินเนาะ คนละหนึ่งเข่งเหมือนเดิมครับแม่ ไม่มากไม่น้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะได้กินอีกครับแบ่งไว้กินเช้าด้วย แตงโมไหมหน่วยสนุกบอลเอาลุงดำย่นทำมงมึงล่องมงมึง นี่นะครับ <laughs> ดูครับโอ้โหกินเป็นลูกเลยนะครับเนี่ย กินเป็นลูกเลยครับสุดหล่อของเรา โอ้โหโอ้โหเพราะว่า โยนเอานะครับพี่เดือนนะครับฝึกไปด้วยเวลาตกมันเวลาอะไรก็จะได้โยนให้กินเหมือนเดิมนะครับถึงพ่อเลินอยู่เราก็จะพยายามโยนเอานะครับ นี่ อย่าดราม่าเด้อแม่แม่ วิถีชาวช้างนะครับแม่แม่ครับ ไปมานี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งจันเจ้าก็จะได้กินตะกร้าเล็กกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าตามน้ำหนักตัวให้กินเยอะให้กินเท่าพี่ๆก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็แตงโมกินเยอะกินในปริมาณพอดีได้นะครับกินเยอะก็ไม่ดีนะครับผลไม้ทุกๆอย่างนะครับแม่แม่ นี่ ดู คำโปมคำโปม
เองทำไมไม่ไป ไอ้มันเล่น บางอะไรนะ โซฟามันเล่น ไปรอบแรกมันนอนเลย
ดูของน้องดาวทีนี้ ดูของน้องดาว ดูนะครับ แบบ
ห้าลูก
ยืนแบบหล่อเลยอะ
บูข้าวถุงปุ๋ยมาใส่เลยพี่ไหม บ้านเขาเข้าข้าวถุงปุ๋ยมาใส่แตงโม
โอ้โหทีละครึ่งลูกนะครับเนี่ยผ่าแบบครึ่งลูกนะครับ น้องดาวยืนกินชิวๆเลยอะ
เอาไปให้ยายหน่อยด้วยยายหน่อยอยากสวย
ขอบคุณมากค่ะ
อื้อหือ
ขอบคุณทุกคะแน
ก็บารมีน้องดาวเหมือนเดิมนะครับแตงโมวันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับที่หยอดผลไม้มาให้น้องเกนเจ้านะครับผม ดู กินชิวๆ หูพึบพับพึบพับเลย
แบ่งปันให้กับพี่ๆที่โรงเรียนเรา พี่ปานก็ได้นะพี่ฟ้า
ดู ดูนะครับ โอ้ตาข้างนี้นะมันสะท้อนแสงดีจังเลยดูอันนี้ตาข้างซ้ายนะครับข้างที่เป็นสีน้ำตาลเนาะ ดู <laughs> อันนี้ข้างที่เป็นสีดำ <laughs> อันนี้เปิดแฟลชนะครับแต่อยู่ไกลๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแม่ๆไม่เป็นไรเด้อ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ หูพือพือพับพือพับเลยว่ะ กินของโปรดเนาะ ตั้งครับ โอ้โห อ้วนมากเลยทั้งพี่ทั้งน้องทั้งแม่ มันจะปีกับน้องแม่ก็อ้วน <laughs> โอ้มาดามหมดแล้วบ่ หมดแล้ว โอ้จันเจ้าก็หมดแล้ว โอ้ หมดแล้วจันเจ้ามาขโมยกินของมาดามไหมเนี่ยมาดามหมดแล้วนะครับ ส่วนจันเจ้าก็ใกล้หมดแล้ว หมดแล้วโอ้โจโจโจโมมี่เอาโบเบนี่แม่อุ้ย โมมี่โอ้ย ส่วน เอา มาเก็บแล้ว เก็บแล้วเอาเดี๋ยวจะเล่นตะกร้าไปเล่นหมดแล้วครับหมดแล้วนะครับ ดูของหมูดาวก็น่าจะหมดแล้ว
แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวให้ดูอะไร
เก็บ เก็บมา
ให้ดูอะไรนะครับ
เก็บก่อน
โอ้โหอะไรเนี่ยอ้วนโอ้โหเหนียงกี่ชั้นเนี่ยดูเก็บตะกร้าให้พ่อ เอาเคี้ยวก่อนพ่อเคี้ยวก่อน โอ้ย มาแมนฟังพี่โอ้ยให้พี่ดาวครับโอ้ย เหมือนเขาบอกพี่ดาวครับมาแมนบอกอีหล่า
กระพัดพี่เสียงนี่
เอาจ้าโชว์ดิจ้าโชว์ดิหวานหวานจ้าแล้ว เพื่อนบ่มีแนวกินบ่จ้าเลย เสียงแล้วเสียงมันหวานแล้วเสียงมันหวานหน่อยเด้อ เพิ่นหูความว่าเพิ่นบ่มีแนวกินเอา ไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มปอน Channel ด้วยนะครับ โอ้ช่องพังยินเจ้า by ปื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้น้องๆได้กิน อาหารรอบเย็นมี หญ้าอ่อนนะครับหญ้ากินนารีคนละ10กว่ามัดนะครับ แล้วก็มีหญ้าแก่1มัด ต้นไม้ ประมาณ3-4กิ่งนะครับ แล้วก็ มีสับปะรดอีก10กว่าหัวนะครับเนี่ยดูบรรยากาศของกินพี่เดือนก็ได้เท่ากันหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ช่วงเย็นนะครับดู ของกินเยอะเลยที่กินยังไม่หมดของน้องดาวเนี่ยเต็มเลย <laughs> บ๊ายบายครับ นี่นะครับเป็นลูกสุดท้ายครับ ดูอยู่ฟังเสียงจะกรอบไหมอาปากเร็ว สูงอุ้ยอุ้ยคำโปมอุ้ยอุ้ย ได้ไหมอุ้ยเอาลิ้นตวัดเข่าเลยวะป้าด ยังไม่งับ โอ้ โอ้ กินได้ปะล่ะติดข้อเลยนะ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยเราเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำแตงโมย่อย